ผมได้มันมาทางนี้
Double kill.
เอ๊ะ
Triple kill.
แตก โอเคสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming อยู่ในเกม Free Fire
สวัสดีครับ วันนี้มีตู้เข้ามาใหม่นะครับ
มันไม่ใช่ใหม่หรอกเมื่อวานมันก็มาแล้ว
อืมเว็บพ่อรอยัลนะครับ ห้า skin เด็ด เพชรทุกกระบอกครับ
ใช่แล้ว แต่มันมี skin หนึ่งที่ฮิตมาก่อน
ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภานะครับ โอ้โห อยู่เป็นเดือนเลยนะ เอาเข้าไปดูมีอะไรบ้าง
นี่อันนี้ครับถ้าใครอยากได้ห้ากระบอกนี้ ตามผมมาเลยครับ นี่ต้องสุ่มให้ได้ เออวันนี้นะครับ แล้วเราสามารถเลือกได้เลยอ่ะ ที่
เลือกลูกแก้ว หรือไม่ก็ได้ปืนอ่ะ
นี่เดี๋ยวไม่ดูนะว่ามันเอามาจากไหน นี่ครับ เราสามารถเลือกปืนได้ตรงนี้เลยให้เราได้แค่หนึ่งโทเค็นเท่านั้น
เอาโทเค็นมาแลก ก็มีปืนอะไรบ้าง คลิกไปดูเลยกระบอกแรก
นี่ นี่ เอ็ม พี สี่สิบ
เอ เค อัตราการยิงหนึ่ง โอเค
มีอีกนะ ก็ยูพีนี้ผมใช้อยู่ เอ้ยผมมีอยู่
นี่ อัตราการยิงหนึ่งเจาะเกาะสองโอ้โห แรงนะเนี่ยบอกเนี่ย สุดยอดแล้ว อ่า
ว่าว่าทำไมมีคนใช้เยอะ
อืม แล้วก็
นี่อันนี้ลูกซองในตำนานเลย
damage หนึ่ง magazine สอง mag เยอะครับตัวนี้
แต่อันนี้ตำนานมาก่อนเลยลูกซองเลยทุกคน นี่แล้วก็เกาะฟ้า มหาจัน
damage หนึ่งแม่นยำสองโอ้โหอันนี้แม่น
อันนี้คือสำหรับคนที่ยิงว่าวนะครับปืนนี้แนะนำเอาไปสุ่มกันได้เลย
อืม หมดแล้วเหรอ
มีห้ากระบอกเตอร์กระบอกได้ไงห้ากระบอก
อ๋อ
ห้าในตำนานเนี่ยป้ามันเรียกว่าห้าในตำนาน
นี่เพื่อจะโชว์ว่า
นี่
เอ็ม พี สี่สิบ เตอร์มีอะไรบ้างนะครับ มีอยู่กี่กระบอก
ห้ากระบอก
มีอยู่ห้ากระบอก
แต่มีแต่ skin ดีๆ
กระบอกแรกก็คือ
นี่เลย เอ็ม พี งูเห่าเว้ยไม่ใช่
เออคอปรานะครับ เอ็ม พี สี่สิบ คอปรา
ใช่แล้ว stat ของมันส่วน skill ของมันคือเมื่อศัตรูหันหลังจะ damage เยอะขึ้นจะ damage เยอะมาแค่หนึ่งอะ
โอเค
แต่อย่างนั้นก็ดีนะ
ตัวเข้าสุดแล้วก็มีตัวนี้นะ เอ็ม พี สี่สิบ อัตราการยิงหนึ่งแล้วก็ damage สอง แล้วก็แม่นยำที่ใช้ก็คือตัวนี้คอปรา
ต่อไปก็จำได้นี่มันเอเคล
เอ เค โอเค
นี
นี่
่
เอ เค บูเฟม ตัวนี้เราโชว์ตลอดแหละ สวย แรง ท็อปสุด
ใช่แล้ว
เอ เค มีกี่กระบอก หกกระบอกนะครับ
ใช่แล้ว skin ลอง skin นี้ก็จะเป็น skin นี้
damage สอง แล้วก็
อันนี้คือเป็น skin ฟรีนะอาจจะกากหน่อย
ตัวนี้ magazine บวกสอง
อันนี้ก็จะเป็น skin
แล้วก็ damage หนึ่ง
ส่วนอันนี้เป็นของคอลอบบ้านะ
damage หนึ่งเหมือนกัน โอเค ต่อไป
ไปยู เอ็ม พี
ยู เอ็ม พี โชว์ ยู เอ็มพี
นี่
หน่อย
นี่ผมใช้อันนี้อยู่เป็นไงผมมี
นี่มีนะครับ ตัวที่ตัวที่ให้สุ่มนะครับ ตัวนี้นะ ยู เอ็ม พี ตัวนี้ อัตราการยิงหนึ่งลบกับ reload หนึ่งเจาะเกราะบวกสองเลย
อาจจะ top สุดเลยราคากว่าแล้วเนี่ย
แต่เรา top คือตัวนี้นะเนี่ย ยู เอ็ม พี Booyah Day เตอร์มีสิบเจ็ด skin เลยเหรอ ยู เอ็ม พี เหรอ อ่ะให้ดูหน่อย
ใช่แล้ว
นี่มีม้าลายด้วย แล้วก็มีตัวนี้
อันนี้ skin ฟรี
damage สองเลย
อันนี้ชั่วคราวแล้วก็อันนี้ ยู เอ็ม พี ซากุระอันนี้ทุกคนต้องชอบแน่นอนเพราะอัตราการยิงสอง damage หนึ่ง
อืม ตัวนี้ก็แซง
ส่วนนี้เป็น ยู เอ็ม พี up level นะครับหรือเป็น ยู เอ็ม พี up level
อืม ก็ตัวนี้ โอ้ยู
นี่
เอ็ม พี มีเยอะอะ
นี่แล้วผมมีอัตราการยิงสองด้วย
อัตรายิงสอง
แล้วก็นี่ผมมี Booyah ด้วย
Booyah damage แม่นยำสอง
แล้วนี่ผมก็มีอันนี้ด้วย แล้วผมก็มีนี่โทรชนด้วย skin โทรชน แล้วก็นี่ผมมี skin ฟรีด้วย อันนี้ skin ติดกระสุนนะเลยไม่บวกอะไรเลย นี่ผมมีของฟรีอีก นี่ skin ติดกระสุนอีกอันนึงแล้วก็หมดแล้ว
อ่า โอเค ต่อไป
ซองยาว
อ่า พาไปดูซองยาวของเตอร์หน่อย อันนี้โชว์ของนะ
ลูกโซ่
โชว์ของ นี่
โอ้ skin ลูกซองน้อยกว่า skin ยู เอ็ม พี อีก
สุซองมีสิบเอ็ดกระบอกนะ ตัวที่ใช้ก็คือตัวนี้แหละ อัตราการยิงสอง สีแดงเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วก็นี่
ส่วนมีตัวอัพเวลด้วยนะเนี่ย กินเฟรมดาโกรก็มีนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้
อินเฟอร์โกมันใช้กระสุนช้าอยู่เวลาเจอคนมันอาจจะยิงไม่ทันแต่แรงนะปืนนี้ผมแนะนำมันแรงส่วนนี้สำหรับคนที่จะไปเล่นไฮไลท์นะ
นี่ช่วยคนจักกันเยอะเหมือนกันนะ ซองเขียวนี่นะ
อืมใช่แล้วขนาดเล่นเกมบางคนยังใช้เลย
อ่าสีเหลืองนี่ก็เนี่ย อาร์ เอ สอง
อันนี้สำหรับคนที่ชอบยิงแรงๆนะส่วนใครรัวเอาอันนี้ส่วนใครไฮไลท์เอาอันนั้น ส่วนอันนี้เมื่อก่อนผมชอบ
แม่นยำ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะผมชอบใช้ skin นี้มาก ส่วนนี่ชักกระสุนเร็วมาก ชักกระสุนสองเลยนะ นี่
โอเค ต่อไป
ก็ซ่า
กอซ่า
นี่มีแค่สี่กระบอก
กอซ่ามีสี่กระบอกนะ
แต่อันนี้คือของ top ของผมเลย
อัตราการยิงสองอัตราการยิงสองตัวนี้
จะ
วินเทอร์ วินเทอร์ แล้วนี่ นี่จกสองนี่ ตัวนี้
นี่ผมไม่ต้องโอ้โหผมอยากให้มันมันรวมกันจังแล้วก็เชิญมานี่มันปอน
แล้วก็ระยะ แล้วก็ damage สองก็มีนะนี่ damage สอง
ผมมีแต่อันดีๆเลยจุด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 
โอเค แต่วันนี้เราจะเอาตัวที่เรา ตัวที่มีในกิจกรรมไปโชว์ เอาไปยูดู ยู เอ็ม พี หน่อย ยู เอ็ม พี นี่มาโชว์นี้นะไปโชว์นะ ยู เอ็ม พี อัตราการยิงหนึ่งเจาะเกาะสอง มีในกิจกรรมนะครับ
ที่ทุกคนเป็นคนภาษาลาว
โอ้ เจ้า
มา เดี๋ยวเปิดอันติของผม
รู้ร้านอีกแล้วขอโทษคือไม่ตั้งใจเอาเลยกันเลย
Double kill.
ได้ทักทีนะครับ ยู เอ็ม พี
อืมกดเล่นมาประมาณสิบเกมได้
อัตราการยิงหนึ่ง เจาะเกาะสองนะ
ใช่แล้ว
ดูจะโหดขนาดไหนเจาะเกาะสอง
เวลาคำเดียวว่ายิงแค่เดียวนี่เกาะลดไปครึ่งแน่นอนกว่าจะหาเจอทุกคน เทพนานแสนนาน เดี๋ยว
โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอุสกายเอาเพียบเลย
First blood.
เมื่อกี้คนเยอะมากทุกคน ดาวหนึ่ง
กูจะขีด ขีดอีก นี่ยืนรออีกแกด้วยหัวใจอีก
อุ้ยระเบิดระเบิดอุ้ย
First blood.
หัวแตก
Double kill.
เก็บสาม
อะไรนะ มันไม่ได้ชนะเราเลยหรอ ใช่ ก็คิดว่ามันชนะเราไปปะ
First blood.
หนึ่งเฮ้ย หัวแตก
Double kill.
ดาวหนึ่ง
First blood.
อีกตัวหนึ่ง ได้มันมาทางนี้
Double kill.
เฮ้ย
Triple kill.
แตก หัวแตกไป ดาว
First blood.
แตก ดาวไป เฮ้ยอุ้ยอู้ยิงไม่ทั
Double kill.
น โอ้ทีมเราไปก่อน ผมจะเติมกระสุนในการซื้อปืน เอ็ม พี ไฟว์ มาแล้วก็กลับมาใช้ ยู เอ็ม พี สองกระบอกมาเป็นการเติมกระสุนทางของผมเอง กระโดดยิงได้ทุกคนสามารถกระโดดยิง ยู เอ็ม พี ได้เหมือนไอ้ยี่แปด แต่ผมทำให้ดูถ้าศัตรูมันวิ่งมาทางนี้นะ เคยทำผมเคยทำได้อยู่ อู้มันไม่อยู่นิ่ง อืมไม่โดน ผู้ชายที่สามตัว จุ๊บ ปุ๊บ นี่มันจะมีคนนับ อุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันคน เฮ้ยนี่ตรงนี้ ก็แตก
First blood.
ไหน ดาว โอเคก็ประมาณนี้สำหรับยูเอ็มพี
อัตราการยิงหนึ่งดะ
damage กับเฉาะสอง
เจาะเกาะ เจาะเกาะสองครับในกิจกรรมตู้เว็บเพลรอยัลนะครับ
ครับ
ก็ใครยังไม่มีก็มาสุ่มได้เนาะ
ส่วนนี้ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันแต่ผมมีกล่องนะก็เลยไปกดสุ่มมาได้
อืม
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดดิ่งแจ้งเตือนถึงจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ